หมูกระทะครอบครัวอีกแล้วพี่น้องเลี้ยงฉลองเกี่ยวข้าวแล้วแต่ดนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยหากะสิได้มาจัดให้เด็กๆกินสัญญากับเขาไว้แล้ว
นี่ เอา
อัน ว่าสิย่างกุ้งย่างหมึกจัดให้เพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนี่
ถ้วยไม่เท่า
กุ้งหมึก
ใครจะเอานะ คอยเอาแล้วให้เจ้ารถน้อยเจ้ารถ
หมึกกันนึกหมึกอันนั้นนี่ได้พี่น้องแซ่บ
ไม่เท่า
อันนี้ผักพี่น้องผักแล้วก็เฮ็ดเข็มทองนำนี่
เปอมันมัน
จับมือจับมือ
เห็ดทองผักบุ้งก็อยู่พื้น
นี่เขาจะให้ แต่ละคน
น้ำจิ้มก็ซื้อเขาเอาพี่น้องเลย มันแซ่บหลุดเนี่ย
ลุก
บ่ได้เฮ็ดเอง
ไปยังลุก
อาดหมอพูดได้เนย เบิ่งป้าผู้ ไม่ยากระแสนี่บ่เป็น อืมหันเป็นบ่องเป็นบ่องคักเลย ปลาหมึก
เขาได้คือหันเป็นหมองเป็นนะ สีให้เขา
แซ่บเลยเนยปลาหมึกนี่ พันว่าครับ
โอ้ยจึงมาสองตาให้มา
เออเดี๋ยวเอาอันผ้าห่มมาปิดไว้
ยังบ่สุกสิ หากระไดกุ้งตัวหนึง
จับลูกจับจับ
นี่เขาย้ายหายแต่ละคน
นี่ ถูกยายให้ไม่เท่าบ่เนี่ย
อืมเขาย้ายให้ไม่หาสอน
หมูกระทะครอบครัว
ได้ให้เจ้านำ ถั่วไม่หนับไปฮะนะ
อ่ะเด็กๆเพิ่นเบิ่ง มีงานไปแล้วง่วง
ไปไล่มวยอยู่ใส่อีก
เอ้า
ไปซื้อน้ำอารมณ์บ่
มันนอกอยู่บ่
นี่เลยทุ่งเช้าพัน
ป้าน้ำทางนี้มันแห้ง
เอาลงอีกเลย
เนี่ย อันนั้นดิก่อน ซีดนะ
ห้ามกินมาลำสุกมัน
โอ้ย ห้ามงง เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ
ซีนลูกซีนอะไร
ที่ถ่ายคลิปแล้ว
อันนี้เนื้อพี่น้องแมน
สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง
โอ้ยห้ามสบายดีปะลุงก่อนห้ามกินกุ้งห้ามกินกุ้งเออกุ้ง
อืมแซ่บ
กุ้งคือบ่ซุปใส่ตัวนี้เนื้อย่างอันนั้นไม่รุ่น
แซ่บ
เอาตัวไหนแกะให้น้องดูเลย
ติดหมดกันแล้วอ่ะ
ทุ่งทางหนานี่
แล้วถั่วมาเนี่ยจ้ะใช่ใช่
ทุ่งทางหนาทุ่งร้อยจ้ะ
มาให้ถ่ายตับกุ้ง
เก้าพันนะ ขายดู
เร็วๆ
เบิ่ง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 ลูกเบิ่งแม่
นี่ห้าปอกแล้ว
เอาไปคิดดู ให้น้องซื้อไว้ก่อน
หนูหนูหนูเลยถ้าไปเอานะก่อน
เบิ่งเบิ่งแมวหายลูกแมวหายใช้ปอกให้น้องนะ
เดี๋ยวพานะครับเอาถั่วใส่กันนะจ๊ะ
เดี๋ยวนี่ใส่ถุงนี้ก็ได้ กินมาเหนือนะ
มันร้อน อันนี้
กินน้ำหยัง
เป๊ปซี่ก็ได้โคกก็ได้
อุ๊ยกระเด็นใส่
เนยปอกหายบ่เนย อ้าวเดี๋ยวลง
อ้าวน้องเด้
อึ๊บ ไปคนละแห่งละหุ่นเราเอ้ยบ่เราก็ยังไปซื้อน้ำไม่ยากก็ยังไปไล่งัว
กินขอบกัน พอจ้ะ
อ้าวกักให้กัน ใช้ถั่วมียาเด้
พี่สวยไหมอ่ะ มันด้วย มา
อืมอืม
อืม เป็นไง
แล้วมันคือแดดแท้สูเบิ่งเอาผ้าห่มมาปิดไว้ก่อน ตักขึ้นไหม เหลื่อมตา พอก่อนนะจ้าบ่ยังบ่มีไผกินได้หาคนลงก็ได้ คนยังไปซื้อไปไล่งัวยังไปอันนั้นอยู่
ผู้เห็ดก็เห็ด
อืมกูตักไว้ให้เขาตักไว้ให้พ่อตักไว้ให้แม่ย่า เออ
อุ้ยทอดเด็บอันนี้กูตักกระทอด
อืมน้ำ แซ่บบ่หากินกุ้งบ่ หึ ได้รถใหม่ได้น้องเอ้ยเพิ่นขอบใจก่อนขอบใจ
โอ้ยต้นสีใหม่ นั่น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 
เออใส่ถ้วยไว้ผูกเออทั้งนาซ่ากินก็กิน กินก่อนก็ได้
ปลา ข้าวข้าวเลย
ของน้องเนยบ่ดิโอ้เขาลงของเพิ่น บ่ได้เลยลูกเบิ่งแม่เอาให้นะแม่เอา
พอดาวเราหมักกินมึก มึกดิบเราก็กินเลยพอดาวนะ
บ่ได้ลูกบ่ได้มาหันยังได้ยังบ่ได้เลยปลั๊กไฟลูกอะปลั๊กไฟ
สดกินได้
เอาได้ทำไมมันช็อตนะมันช็อตนะ
ถ้าหมักกินหา
ไม่ใช่รถมาห้ามได้สารถมาห้ามบึ้นบึ้นนะบึ้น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  แม่ตากไว้ให้ ขี่รถบ่ค่ะขี่รถบ่ เออมาห้ามยังได้รถน้อยนี่
เออเขาบอกก็พายบอกเออพอหัวดาว
บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอา นี่เอากิน ตึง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 
น้องเนยขอกินก่อนได้บ่
กินรถกินรถกินรถ กินก่อน
เออ
บ่ได้ลูกมาหาอยากได้หยังอยากได้ชิชู่นี่ อ่ะ
โอ๊ยพี่มันอยู่พี่อันหนึ่งนะ ปิ่งกุ้งก่อน เจอถุงจะเป็นสี มันจะเป็นยังโคโคก็ว่าเอาซื่อๆได้
น่ะไปสิดึงเล่นเฮ้ย แต่บ่ดึงเล่นนะนี่แกบึ้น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 นะเช็ดปากอะ เช็ดปาก ชี้มึงดูเฮ้ย อันนี้เอาแม่เช็ดชู่นี่ไว้เช็ดปากนี่น้องดึงเนี่ยอ่ะละช่าเอา พ่อบัดนี้เล่นแล้วก็ตามใจแล้วบัดนี้ อืมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเช็ด นี่บักน้อยๆอันนี้ ตักไว้ แล้วเบิ่งเบิ่งแม่สิก่อนมาทำ
นี่น่ะ
เดี๋ยวแม่ก่อนมาทำมันอยากกินอะไรตัวนี้ของมือน้ำนะเนาะ มือแม่ติดจู ยับมาอีกให้ไม่เท้าเขาไป
เฮ้ย
ยับมาอีกยับมาทางพี่เลย อืมใส่แก้วในชามสี่ถ้วยพู
เขาเอาผัก
จังบริยิงอยู่เขาเจ็บคอแทนอยู่พอดี
โอ้
อุ้ย
มันก็เกินเลยกินสองสามคนเลย
อ้าวเขาเจ็บแทนอยู่นี่ได้
นั่นใช้ไม้เล็กขนาด
นี่
เออพ่อหันอยากได้หยังอันนี้ปอกกุ้งให้น้องอันนี้นะตัวไม่ต้มนะ
โอ้นี่บริใส่บ่นี่
ฮะ
โอ้บริจองมาเนาะ
ใส่อยู่อ้าวใส่บะตัวเทิง
เว้ย
จองบ่ จองอีกยักษ์อีก
เนี่ยค่ะ
มันถือไพ่เลยทุก
ยังปอกให้น้องอะไรเนี่ย อุดถอนเด็ก
อืม
อุ้ย บอกบอก โอ้ยจะเป็นฮอต
อืม ไปจังได้ เนื้อได้เขาย่างไปได้ย่างแห้งคนบ่
อามาอย่าง โอ้ที่หน่อยมันเนาะ อย่างแล้วกู พักบริใส่บ่พักนี่ มันไม่ได้ใส่หันพักเลยบ่จังนี่
เด้อ
เมื่อคืนเมื่อคืนในฟันใช่ปะฟันเราไปซื้อน้ำมันโค้กตะกี้เนี่ยได้ไปซื้ออันนี้น้ำเป๊ปซี่ เล็กน้อยกำลังย่างนะ
มาเพียนี่
อืม
มาแบบเป็นส้มเดียวกับฟันเลยอะไร
เละใครเลยบ่
ฟันไปก่อนแล้วแต่แต่เดือนก่อน
ไม่เล่นไหนไปขีดทูในข้างหลังอ่ะตัวหนึ่งคูณไปใส่
อันนี้ จุ่มบ่นี่ ตัวจองเนาะ
เออ จุ่มเอา
เอาให้หน่อยเด้อ เนี่ย
เอานี่ตักใส่นะ เดี๋ยว
จะสิจุ่มกินบ่หรือสิย่างจุ่มกินก็ได้
จุ่มที่ได้กูดิ
จุ่มลงไปมันก็ กินได้แล้ว
หยาบหยาบกูเด้อ
จุ่มมันไม่ต้องอันนั้นเด้อ ไม่ต้องจุ่มเฮิงจุ่มให้มันสุก
จุ่มลงไปสักสองสามวิก็จะกินเลย
มาจุ่มลงมา
เอาตัวนี้บ่
เนื้อนะเนื้อ
นี่
เนื้อแล้วกัน
เอานี่ดูก่อนก็ได้
เออ ลงไป
นี่บ่
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเลย
มันหยาบเนาะ
ได้ได้แก้ให้น้องแล้ว
นางแกะ
นี่กดบ่
เดี๋ยวซีมาดู อืมครับ
อ้าวเขาบอกสิมาปอดเลยนะ
พักเราลงเลยเนาะพักกระเพชรนี่
แม่ปอดนะ
บ่ถ้าลงจะเถื่อบ่เห็ดกระพักนี่
เอาลงแล้วเอาลงอีก
พักลงเกาะก่อนนี่
อืม
เห็ดเข็ม แล้วก็เส้น
อืมครับ
ลูกน้อยเขาหรือเขาพากันไปนั่งข้างนะเขาบ่เห็ดเลย
ฮะ
พักก็ได้ ใส่เห็ด
ข้าก็ตักให้เจ้าเลยเด้อันนั้นน่ะ
ใส่เห็ดเข็มน่ะอันนั้นใส่แบบเข็มด้วยจ้ะ
คุณเนาะ
ใส่อยุติ
มาหางานค่ะ
เออเบิ่งกินมันก่อน อ้าว
อืมไป
เอายังเลย เอายังหยิกลงละตี นี่ โอ้กุ้งมันสุกแล้วเด้อฮะ
ชุบกันเลย
เดี๋ยวกินมันก่อน ยุบไปได้บ่นี่
โอ้ยเนย เอ้ยถวยถวยป้าวัว กินฮะ
เดี๋ยวไปกินแต่แท้หมอน่ะมาวุ่นเลย
กินแล้ว ว่าแดกของเหลวมันกินนั่นน่ะ ใส่กะโหลเลย ใส่กะโหล กุ้ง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  อืมเอาไปจากตักบ่อ้ามาทำตักเอาใส่กุ้งนะ
ยากมันกุ้งจุ๊บ
ใช่ ใช่แม่มาจิกทู
นี่ดิเอา
ตัวหนึ่งมันตกตารางบ่เด่น
จะได้จังทอง
อยู่กับตาเขาเด้ออยากได้มาจิกทูบนไว้หัวตัวใช่
คือคิ้วกุ้งแท้ กุ้งมาบ่
เรื่องเลย ย่างอยู่ที่นี่
แต่เราห้านี่จุ่มกินจุ่มกินเนาะแซ่บ
อืมจุ่มกินมันแค่ จุ่มกินดีกว่า
อืมแล้วจุ่มลงไปแล้วก็จื้อไว้
จุ่มแล้วก็เอาขึ้นมาโล
อืม
เดี๋ยวเลย
อืม
ถูกคนได้ถอยใหญ่กับไปปกแปง
ลุกเลยนี่ จองเปล่าก่อน
บอกว่าลุงมากินนั่นดีกว่า
ไปลุงมานั่งกันแล้วจับไปลุง
สวัสดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำกันเด้อพี่น้อง
คือสิอิ่มเลย
เอาแต่กิน
แค่เป็นถ้าอยากได้น้ำก็ไปเอาจอกเด้ออ่ะจอก กินน่ะล่างไว้อะจอกนะ แค่ละหมดเลย จุ่มซีนได้น่ะได้ได้ไหนแม่แล้วลุงอะ
มันเกินแล้ว
เอาเดี๋ยว
ที่มันชุกถึงจ้า
ไปเอาอย่าง
อืมชุกแล้วนี่
บายดีเลยพี่น้อง ลูกพี่ไม่ใช่หรอ
มันอยากได้น้ำแข็งอ่ะนี่
จุ่มกินโลดจุ่มกิน
สบาย
มันจะแซ่บ ป้าเธอจะมันชุกจากนะป้า พักกระลงเบิ้งอาจองตักบ่ได้บ่
ตักก็นี่นะบวนเจ้าเอาลงนะ
นี่อันนี้ตักบ่
เออนี่เออ
เลยมาเลย เอาเอาน้ำแกงมาให้น้องมันก็ย่อยตัว
อืมเสร็จก็
ยังไม่เห็นของมัน
มากันได้ไหมนะ
อืมเขาตัวกินแล้ว
กินเห็นไหม
อืม
ไปโดดไปโดด
เอาคนจะเอาคนจะ
ไปโดดไปโดดไปทีลูก
นี่น่ะที่ชุ่มนะ
ไปโดดไป
มันสีมันสีอะไรเมื่อไหร่เนี่ย
เอาไว้ใส่ตัวนั้น
จุ่มว่าสามวีเอาคืนโลกยังไงมันก็หยาบได้ไปให้เฮิงก่อน
แค่กว่าปิ้ง
เอามาหน่อยๆมันก็กินแล้ว
จุ่มนี่เลย
เอาแกกุ้งไว้ให้
อืมมดกับพ่อยพลอย
จุ่มลงเนาะ
นี่บอกว่าเขาว่าราคาแพงเป็นแบบนี้เนาะ ราคาถูกเป็นยับหยาบ อันนี้ราคามันก็ต่างกันเนาะ
จะกินประกอบดิ
ราคาแพงมันกินนะ
เอา
ดีนะปล่อยมันมาเลย
กินเลย
ตักเอาขึ้นเบิดที่ตักบ่
ตึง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  มันจะไปไหน ไปแต่
มันเป็นบ่วง
อืม
จะมา
มามุก
ปล่อยขนาด
ให้มือพาบ่เห็นเนี่ย
ลงอึ
แป้งมุก
ฮะมือ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กินได้ไหม
บื้นของเท้าเนี่ยมาเนี่ยเออ
เอาลงทานไป
บื้น บื้น บื้นน่ะ เออ บุญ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 เลยอันนั้น บุญ บุญ
กินบ่ได้ลงเลยสิ
เห็นแหละ
มาพี่ไว้มาพี่ไว้ อันนี้
เอาครบมือตัวเอง
โอ้ ก็เป็นมือตัวเอง
เกือบแม่น้องเนยอันพูดปากบ่มี
เป็นที่ลงเมื่อแล้ว
บนบน
กำลังสิลงเหรอนะ ไฮ้
ถ้ากินออกมาอันหนึ่งว่ะเอาหิวขาไปแย่กินทำคำ ตัวเห็นไหมเนี่ยมากิน
มันถอดเรือปั๊มขึ้น มาปั่นที่ว่า
ยัง
มันจะค่อยถอยบ่
น้ำมาเลยเลอะน้ำมาเลยเลอะ เออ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  อืมเอาถ้วยอาเลนอาเลนไปนะ
อาจจะได้ลงอยู่บ่ พ่อก่อน
เอาก่อนก็ได้เอาข้าวคักกินหมดก่อน
มีทองสิล่ะ เล่นไม่ถวยนะเลย
แบบเบอร์เอาเหนือมาอยาก
ค่อยถอย
อยากกิน
ถ้าเราหยกหัวกิน
นี่แหละ หืม นี่แหละ อ่า
บ้านเราเป็นไง
เป็นไง
กุ้งพ่อและกุ้ง
หืม
คิดว่าไหมเอาไม่เอาบอกเอา
เอานะสีไหนนะสาวนะสีนะ
เอาไหมจีมันเถอะ
เอากระพ่อซะข้าวบ่ย่างกัน
อืม
แถบเลย แถบเลยค่ะ
แซ่บ ช่วยนักก็อารมณ์บอก
จังหน่อยก่อนโดยแมนฮักเอาลง เส้นต้องรอก่อน
ถ้ากินบดกัน
อืม บริกินแต่โดนๆเลยเนาะเนย ลืมข้าวเนาะ
กินแต่เฮิงๆมาติไปเดือนก่อนพวก
แม่ผมเจอตัว ตัวเรากินแต่ปลา ปลาเผาเนาะ พันกระปุก อ่ะเป็นมันนะ พักมันแซ่บมัน หวังครับ
ผักบุ้ง
พอกันคลิปหนาปะลุงสบายดี
บ๊ายบายสบายดีป่าลุงบาย